สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover นะครับคนรักสัตว์เลี้ยงครับอยู่กับผมเช่นเคยครับกับเป้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นภาคต่อจากเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่เดิมนะครับกับ MCC Hall The Mall บางกะปินะครับกับงานประมงน้อมใจนะครับไทยทั่วล่าครับครั้งที่ 13 ครับซึ่งจัดขึ้นที่นี่นะครับบอกตรงว่าเมื่อวานนี้ที่เราพาคุณผู้ชมไปดูนั้น มีแต่สัตว์น้ำและวันนี้ตามคำสัญญาครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักสัตว์ประเภทอื่นกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเต่านะครับจระเข้นะครับ งูนะครับหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าอยากรู้นะครับว่าวันนี้นะครับกิจกรรมดีๆที่ผมจะพาให้คุณผู้ชมไปดูนั้นมีอะไรบ้างชมตัวอย่างรายการก่อนเลยครับ
แพรรี่ด็อกเป็นสกุลของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงศ์กระรอก แพรรี่ด็อกมีลักษณะโดยทั่วไปคือใบหูเล็ก ดวงตากลมโต ฟันแข็งแรง ขาคู่หน้าจะมีเล็บที่แหลมคมและแข็งแรง มีหน้าที่ขุดคุ้ยดินเพื่อหาอาหาร และขุดโพรงอยู่อาศัย ออกหากินในเวลากลางวัน ซึ่งกินได้ทั้งพืชและสัตว์ จำพวกหญ้า ผัก เมล็ดพันธุ์ต่างๆ รวมถึงแมลงและหนอน มีสีขนที่เป็นสีน้ำตาลทอง ปลายหางมีสีดำ ส่วนหางมีความยาว 3-4 นิ้ว เท้ามีสีครีม ลำตัวอ้วนกลม เมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักประมาณ 1-2 กิโล แม้แพรรี่ด็อกจะเป็นสัตว์ฟันแทะวงเดียวกับกระรอก แต่จะไม่อาศัยและหากินบนต้นไม้เหมือนกระรอกทั่วไป แต่จะหากินและทำรังด้วยการขุดโพรงอยู่ตามพื้นดินทุ่งราบ หรือพื้นดินที่เป็นดินโล่ง แพรรี่ด็อกมีพฤติกรรมทางสังคมที่จะออกมาทักทายกันเองในฝูง ซึ่งเวลาที่เจอกันครั้งแรก จะทักทายด้วยการยิงฟัน และแตะกันคล้ายกับการโอบกอดหรือจูบ จากนั้นจะช่วยกันทำความสะอาดขนให้กันและกัน แพรรี่ด็อกมีจุดเด่นประการหนึ่งอันเป็นที่มาของชื่อนั่นก็คือ เสียงร้องที่คล้ายกับเสียงสุนัขเห่านั่นเอง จึงเป็นที่มาของชื่อมันในปัจจุบันค่ะ